แล้วแล้วจอดนี่แหละแล้วจอดรถไถเพิ่นก็มาแต่พุ่น
อ๋อจอดตรงนี้
จอดตรงนี้
พอดีชามแยกพอดีเลยเนาะ
พอดีพอดีรถไถเรารถไถเพิ่นมาแต่พุ่นตึบๆๆมาพอดีใส่เลย
อื ม อ่าอ่าอ่าพี่น้องมันพอดีนี่จังหวะพอดี
พอดีจังหวะ
ประชันชิด แต่ว่าไปอยู่วงพุ่นชีวิตอยู่
ที่ลงลงวางนั่นก็วิทย์
อ่าอ่าอ่า
อันนี้มาพอดีเลยเราจอดจอดอยู่นี้ รถไถเพิ่นจอดอยู่พุ่นรถไถ
มัน
เพิ่นว่าตักน้ำแน่
มันบ่ติได้พอดีจังหวะพอดีพี่น้องเนาะ
โดย
บวกกับเด็กน้อยแน่
เราก็บ่เคยจอดที่เรือเหมือน
เอ่อปกติต้องจอดพุ่นบ่เตียงมาจอด
เมื่อนั้นเราก็บ่เคย แต่ว่าเราเราเราจะผ่านมาเราก็เคยจอดที่พุ่นตลอดนะแต่เมื่อนั้นบังเอิญมาจอดอยู่นี่
อื ม อืมอืม
ถือว่าเราก็ ติดเคราะห์
มือมันสิเป็น
น้อยมือสิเป็น
เอาแต่นี่เด้อ
ก็ขอบบุญขอบคุณเด้อทางแม่ที่ฝากเงินมาไปซื้อไม้เฮ็ดเรือนให้น้องก็ขอให้แม่น่ะอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ แม่มาให้ลูกอยู่นี่ก็ขอคืนมาให้แม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อถ้าแม่ทำธุรกิจหยังก็ขอให้ราบรื่นไปข้างหน้าเด้อสา
โอ้ยสาธุ โดยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะขอบใจไอ้แก้วหลายๆ
โดยโดย
เบิ่งแยง
ขอบใจ
พี่น้องเอ้ยเป็นช่างช่างประจำ
ใจทางเตียง
อ่าบ่เตียงอ่าตลอดมาพี่น้อง อ่าแดดเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเลยนี่ โอ้ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ มาบัดนี้เป็นหลังคาเอื้อมทำอยู่เนาะ เอา ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่เตียงทองบ้านนาเนาะ มื้อนี้ก็มาหา ทั้ง อ่า เพื่อนน้องดาวพี่น้องเอ้ย มาหาสร้างแก้วเฮานี่แหละป๊าดโธ่ ยังไปว่าดูดดูดปลาบ่ได้ดูดปลาบ่พี่น้องเอ้ย สายยางมาแต่ผู้เนาะ อ่า พิลึกพิโลดิ อืม สบายดีได้แก้วเด้อ
สบายดี
ยังดูด <laughs> ดูดของปลาบ่
บ่บ่มพื้นเฮือน
บ่ม
บ่มเอาน้ำเข้ามาบ่มมัน
บ่มก็บ่มครับบ่มแม่โลเนาะป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย
ลง ลงจนว่าบ่มีดินเลย
เออ เจ็บคักเป็นหยังแล้วแบบนี้เนาะ
ยังสิสาตัวนั้นมาใส่ใส่ตัวอีกตะเลงเฮ็ดต่อบ่มต่อ
อื ม อ่าๆมีหยังอันนั่นเพิ่นเจาะน้ำบ่น่ะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย โอเคโอเคผู้ใดเจาะให้
สาวซิโน
โอ
มามาทางน้องหลา
้ มาใหม่บ่นี่น่ะสร้างใหม่บ่
โดยสั่งใหม่
เออ
สั่งจุโจเฮือนเสาเกษาเนี่ย
เท่าไหร่นี่น่ะ
เพิ่นว่า ห้าพัน
เออเจาะหนุ่มให้ชื่อบ่
โดยโยมโยมก็คนคนหูใดหั่นแหละ
โอ
แต่ว่าจัก้สิ ใส่น้ำแล้วพอสำใดล่ะ
เอาขอขอขออนุญาตเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยเจาะน้ำบาดาล
โดย
อ่า อ๋อ เรียบร้อยเลยตัวนี้เนาะอ๋อพี่น้องเอ้ย
โดยเรียบร้อย รอถ่าแต่งบงบเข้ามา
อืม
งบเข้ามาพอเลยละ แต่ตอนนี้
ยังยังขาดงบตัวนี้สบายดีน้องดาว
โดย ตอนตอนนี้บ่ทันมีตอนนี้
เอ่อ
บ่ทันมีเลยเกี่ยวกับเพื่อน เป็นเจ้าน้ำ
ว่างเปล่า
โดย
โอเค
จับยำเลยจะได้อยู่
พี่น้อง
ถ้ามีงบคงที่ได้อยู่ไว้อยู่
อืม โดย มีแต่ ตัวก่อขึ้นและโบกนี่ก็แล้วแหละเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยมีแต่เท่านี้บาดนี้
มุง มันก็บ่เปลืองบ่ได้ดอกประมาณพันก้อนก็พอแล้วนี่บอก
อืมมันมันบ่สูงอันนี้เนาะ
โดยมันบ่สูง
มันเตี้ยๆอยู่เลยพี่น้องแล้วก็จ้อมเข้าห้องจักเม็ดนี่
โดย ของสามเมตร
เออ
ก็ก็จะคาหันไปตัวนี้ปะล่วงเลย
อ่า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 
เพราะว่าเฮ็ดสามห้องนอน
หน้าบ้านอันนี้
โดย
เออ
ห้องน้องดาวห้องแม่ลาวห้องน้องเอื้อยลาว
อืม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  โอเคพี่น้องเห็น ใช้ลูกน้องไปใช้ป่ะน่ะ
ขึ้นพักผ่อนเมื่อกินข้าวเที่ยงอะ
กินข้าวเที่ยง
โดย
ได้ช้างกินข้าว
ก็อาหารปีกเป็ด
โอ้ โอ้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  คักอยู่แล้วพี่น้องเลยมาซื้อเครื่องดื่มมาฝาก
โดยอ่ะ ขอบใจหลายๆ
โดยพี่น้องแบ่งชูช่างชูน้ำเพิ่นกินนี่เด้อ
อ่า
อ่าพี่น้องเลย
เดี๋ยว
ว้า
ให้น้องดาวไปให้
โดยพี่น้องเลย เพิ่นอันแล้วหรือบ่หรือว่าจังไดนี่น่ะ
เพิ่นว่าจะเป่าลองเบิ่ง
เออไปไปเอาไปให้เพิ่นเบิ่งจักหน่อยพี่น้องไปเบิ่งจักหน่อย
เป่ามันว่า อะไร
อ่าโอ้โห
ล่ม ล่มล่มมาได้แถวนี่ <laughs> ไปไปตามมันบ่นมันผง
โอ้
กระโดดเอา
ถึงน้ำบ่ได้ลมเบิดเลย
โดย
อืมป้าโธ่พี่น้องเลย
อ่า
รถแล้วก็รถรุ่นแก้ไหม้ซะก่อนจังเนาะ
โดย หลุดเก็บไว้
สบายดีแล้วช่างเด้อ
อ่าสบายดี
โอ้ยพี่น้องเอาเอาน้ำให้เพิ่นแน่เย็นๆจักบาท
เอา เอาน้ำเย็นนะ
โดย
อ่ะผมมขอบใจหลาย
โดย
เออ
ป้าโธ่
นี่ทิ้งได้บ่คนนี้
อยู่ดีมีแห้งปีใหม่
เอาไปทิ้งแดง
โดย
อ่าเด้อ
อันอันนี้เรียบร้อยแล้วบ่นี่
ฮะ
ยังอยู่ยังอยู่
ยังเป่า
บ่อันหมายถึงว่าเจาะนะ
ยังเป่า
กำลังเป่าเบิ่งแม่นแม่
อ๋อ
กำลังสิลอง
เด้อเด้อ
โดย
ลองมึงน้ำ
เลย อืม
เอาสั่งมาดิ
ใครเนี่ยแต่ใกล้นองเนาะจูบมานี่เลยพี่น้องเลย ป้าซะ สร้างมาแต่ชิโน่ผู้ว่าซั่นพี่น้องเนาะ อ่า รถเฮาก็เห็นเขียวๆวันนี้คิดเห็นแต่ในหนังอันนั้นได้พี่น้องเลย ในหนังหนังหนังหยังว่าหนังหนังอังกอร์บ่ เป็น ในส่งเมื่อกี้เนาะรถทหารเนาะ เพื่อนรถช่างก็
กระเตียน
เออ
แห้งได้หล่นๆก็ได้บืน
อ่า โดยบูปลาคักได้นี่โควินบ่ อือพี่น้องเอ้ยสี่คูณสี่ อ่ายันแต่ตีนมันแล้วบ่อยู่เนาะนี่มันขั้วเลยนี่ พี่น้อง
บ่ว่าบ่แม่น
ตีนรุ่นเก่า
ว่ามันตีนตีนแต่งบ่ตีนซ้อนกันบ่
ฮะ บ่ ตั้งแต่ยุคสงครามโลกครั้งที่สองผมย่างนี่
รุ่นโซเวียต
โอ้ทนมัดขนาดพี่น้องเอ้ย
หาไปตลอดเลยเนาะ
อืม รุ่นตีนอบเอาป้าโธ่ นี่เพิ่นก็มาเจะมาแต่งใช่บัดนี้เจาะน้ำ พี่น้องเอ้ย
ยางมา
อ้าโธ่เนาะ
ไป
อ่าคากิรีอันนี้นะ แน่นอนแน่นอนพี่น้องเอ้ย อ่า ไปไกลสุดฮอดไสช่าง
อิงตาม
บ่
ไปไปเรื่อยๆ
เอาบ่เป็นมารถไข่โอ่งแถวบ้าน อ่าไปได้เลยว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ไปไกล
นั่นคือแบบว่ามันอันนี้พอจะใช้บริการหั้นนะอยากฮู้ว่าไปฮอดเขตใดหั้นนะ
ไปได้อยู่ไปได้เบิด
อันนี้สถานเรือน
มึงพีนฮอดบ่
มึงพีเซโปนพวก
แม่น
ถ้ามันไกลมันหลายบ่อก็บ่ได้ไปคันหลายบ่อแล้วไป
อ๋อแต่ว่ามันติดกันจักสองสามสี่บ่อแล้วจังไป
แม่น
อ่าถ้าว่าบ่อเดียวโดๆนั่นก็บ่ไหว
เออบ่ไว้ค่าใช้จ่าย
แม่นแม่น
มันนะ
แถวพระลานนี่ฮอดบ่
เออพลานนี่ฮอดอยู่
อ๋อดงเห็นนี่ได้เนาะเขตนี่เนาะ
แม่นแม่น
โอเคโอเคสิได้สิได้ฮู้เขตเพิ่นไปนะพี่น้อง ว่าเพิ่นไปฮอดเขตใด อ่า นี่เพิ่นเป่าทดสอบเบิ่งน้ำว่าได้หรือบ่ได้ผ่านหรือบ่ผ่านพี่น้องเนาะ มองได้ฉันอันนั้นรถป้าบุญเจิมมาได้ ฮะ
นี่ทางทางนี่
ดูสิอยู่ไส
วางวางนี่แล้วเนี่ย เราก็จอดจอดแม่
แล้วจอดอยู่ไสก็
เราจอดในวัดแม่พวกบิ๊กนี่แหละ
อ้าพี่น้องเอ้ย
แม่ยิงทางเหรอ
เออ
ต้มเป็ด
แกงเป็ด ต้มเป็ด
เราเราจอดนี่แหละเราจอดรถไฟเพิ่นก็มาแต่พุ่น
อ๋อจอดมองนี่
จอดตรงนี้
พอดีชามแยกพอดีเลยเนาะ
ดีเลยพอดีรถไฟเรารถไฟเพิ่นมาแต่พุ่นตึบๆมาพอดีใส่เลย
อื ม อ่าอ่าอ่าพี่น้องมันพอดีนี่จังหวะพอดี
พอดีจังหวะ
ประชันชิด แต่ว่าไปอยู่วงพุ่นชีวิตอยู่
ที่ลงลงวางนั่นกับวิทย์
อ่าอ่าอ่า
อันนี้มาพอดีเลยเราจอดจอดอยู่นี้ รถไทยเพิ่นจอดอยู่พุ่นรถไทย
มัน
เป็นว่าตักน้ำเนี่ย
มันบ่ติได้พอดีจังหวะพอดีพี่น้องเนาะ
เลย
บวกกับเด็กน้อยนี่
เราก็บ่เคยจอดที่เรือเหมือน
เอ่อปกติต้องจอดพุ่นบ่เตียงมาจอด
เมื่อนั้นเราก็บ่เคย เราเราเราจะผ่านมาเราก็เคยจอดที่พุ่นตลอดนะแต่เมื่อเราบังเอิญมาจอดอยู่นี่
อื ม อืมอืม
คือว่าเราก็ ติดเคาะ
มือมันสิเป็น
น้อยมือสิเป็น
อ่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแต่ว่ามันที่ที่จริงมันก็นี่ทางแยกไปซี่เขาก็บ่อยากให้จอดนั่นแหละเนาะ
เลย
ตามหลักมันถ้าว่าอยู่ใน ทางนี้ก็ผิดผิดระเบียบนะผิดกฎหมายพี่น้องเอ้ย ถ้าจอดวันนี้ก็จอดบ่ได้ริมทางแต่ว่านี่บ้านนอกบ้านนาเฮาเด้
เลย
ก็บางที่เฮาคือบ่เตียงก็เคยจอดบ่คิดว่ารถสิมาหั่นนะมันมันมันแบบนี้บ่คิดว่าไผสิมาเที่ยวหั่นนะพี่น้องเอ้ยแต่โดนๆจะมาคันนึง เฮาจอดแป๊บเดียวสินะพี่น้องเนาะ
เลย ประมาณนี้แหละ
ไปซะมาเฮือนพี่จังหน่อยไอ้แก้วเดี๋ยวคุยเด็กๆจังหน่อย
เลย
อันนี้มันยังตอบปลั๊กไฟมันจะใช่อันนี้นะ
โอ้เพื่อนเขา
โอ้ย
ใส่ได้
ได้จุ่มเลย
ได้ปุ่ม
เนาะ
เทพื้นเทยังปุ่มลงเลย
อืม
เทพื้นบ่ได้ใส่จักรก็มันใส่ตัวนี้ถูก
คักอีหลีนี่
เบา
น้ำก็ใสคักอีหลีพี่น้องเนาะ โอ้คักอยู่แถวนี้ได้การอยู่ อ่าไป โอ้โห สูบน้ำแหละพี่น้องเอ้ย อ่า พึ่มพึ่มขึ้นเลย เป่า อ่า คักอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ารถเรา นี่นี่มาเบิ่งหน่อยนึงให้น้องให้น้อง ให้พี่น้องเบิ่งหน่อยนึงเพิ่นเป่าพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นสูบน้ำขึ้นนั่นแหละ อ่าเพิ่นเป่าเป่าน้ำ เป่าแบบว่าว่าไงคือเป่าน้ำขี้คุยมันขึ้นนะนะ พี่น้องเอ้ย อ่าเป่าเบิ่งให้ว่าน้ำมันแห้ง อ่ามันก็ใช้ได้ถ้าว่า มันบ่แห้ง น้ำมันบ่พอใช้นี่เพิ่นก็สิเจาะใหม่ เนาะ อ่าประมาณนี้แหละ
คือคือบ่ทันมีน้ำขุ่นเนาะ
อ่าคือใสเลยเนาะ
ใช่ว่า
แต่เก่าคือขุ่น เออ
น้ำน้ำหินทั้งนั้นเลย
เออ ฮะ
มีแต่หินพลานหินลงไปเลยโอ้มีขี้ตม
เออ มันก็บ่เปลืองกันเจือนเท่านั้นแหละ
<laughs>
<laughs> ยิ้มแล้วยิ้มเลย เปลืองอยู่บ่เห็นบ่
เอามาถอดเบื้องถอดกระเจียนเนาะ
เออ
อ๋อหินพลาน
เออเพราะพลานมันได้เว้ย เออ โอเคไปจ้าพี่น้องเลยมาห่มพี่บัดนี้โอ้ อ่า
น้องดาว เอาดิ ดาว
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไข่ดาวไป
มา นี่ก็อันนี้พอแล้วบ่นี่
บ่มน้ำนี้
แม่น
ยังบ่พอตะแรงตะแรงดูต่อ
เออโอ้โหผมบอกว่า
อาฮัก
พี่น้องเอ้ยลม
อาฮักก็มันติดติด
ขอโทษขออภัยหลายๆแต่ลมแฮงเนาะ มายืนพี่ก็ได้เนี่ย น้องดาวคือจ้อยแท้เดี๋ยวนี้คือจ้อยแฮง บ่เฮ็ดงานหนักแฮงบ่เออมายืนพี่ก็ได้นะ
มันคนหนุ่ม นี่
อ่าเปลี่ยนกันมาเอามา อ่าอ้ายอยากได้คนแบบนี้นะพี่น้องเอ้ย อ่า เรียวๆเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อลมเข้าไมค์มันอาจจะเสียงดังโคกโคกโคกพี่น้องเอ้ยลมแฮงเริ่มหนาวอีกแล้วบ้านเฮาก็ได้ อ่าตอนนี้นะงบน่ะเบิดแล้วใช่บ่
หมดแล้ว
เออ อ่าเฮ็ดได้ได้ใช่พี่น้องในบ้านนี่งบก็เบิดแล้ว
ใช่แล้ว
อ่า
ก็รอ <laughs> รอรุ่นแล้วว่า
เออ
บ่ได้สิมามาทางใด
ถ้าถ้า แม่นต่อเติมแบบก่อโบกแล้วฉาบแล้วนี่มันมันมันใช้งบอีกเท่าไหร่เท่าไหร่นี่ ทางทางผู้ใหญ่เพิ่นอยากช่วย
ก็ ก็ ก็หลายเติบ ว่าบล็อกเติบสิเอามาเติมอีกพันหนึ่ง
อืม
ปูนก็ประมาณ สี่โตน
อืม
ก็ยังใส่แห่ทรายกับตอนนี้ก็หมดแล้ว
อืม
ทั้งทางแห่ทางทรายพร้อมแล้ว ค่าสร้างพร้อม
โดย โดย
ค่าค่าสร้าง เราว่าเกือบแสนแสนปลายหมดแล้ว
ประมาณแสนกว่าบาท
โดยแสนกว่าโดย
รวมเบิดเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย เอ่อตอนนี้แม่น้องดาวก็อยู่บ้านบ่
โอ้
เออเจ้าบ่ได้เป็นอะไรบ่เดี๋ยวนี้อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่คือคือว่าจ่อยๆพี่น้องเอ้ย
จ่อยบ่
อืมหรือว่าโมดโมดโมดเก่าบ่
หมดเข่าสองเก่า
<laughs> อ่าพี่น้องหรือว่าเป็นน้ำ อ่าใส่เสื้อผ้าใหญ่นะมันคือคือจ่อยๆเนาะ
โดย
อันเจ้าเมาเฮ็ดแต่อยู่นี่บ่ตอนนี้อยู่ไปไสนี่
การยังเหลือแต่เฮือนเฮือนน้องนุ่น
อื
เฮือนสะบัวกันแล้วแล้ว
ม โดย ว่าหันเห็นในคลิปน้องหลาลูกเป็นได้ใช่ว่าว่าเงินประมาณคือว่า
ในประมาณเกิดก็
เห็นผู้ใหญ่คอมเมนต์มา
เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินได้หนึ่งว่า อ้ายคืออ้ายไปนอนโรงหมอเนาะไปนอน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 โรงหมอปุ๊บได้มื้อหนึ่งมื้อที่สองเพิ่นเอาสร้างใหม่เขาเฮ็ดเลยเขาบ่ฮู้จักว่าเพิ่นหาหยัง
อ้อๆๆๆ อ๋อ
บ่ฮู้จักว่าเพิ่นหาหยังก็ติดต่อเพิ่นบ่ได้เลยก็เลยเพิ่นเลยบล็อกบล็อกเฟซน้องหลาทิ้งแล้วตอนนี้ก็ได้
เออ
ก็บ่บ่ฮู้จักบ่จักสาเหตุเลย
อันนี้คือว่าในในเคสแบบอันตัวเอื้อนว่ามานี่คือ คือผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนี่คือติดต่อมาทางน้องหล้าหรือว่าทางอ้ายแก้วโดยตรงพี่น้องนี่เนาะก็เลย
โดย โดยโดย
บ่เตียงก็ยังยังอธิบายอิหยังบ่ได้หั้นนะมีแต่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็ถามมาหลายอยู่
โดยแม่นแล้ว
มีแต่ว่าอ่าบ่เตียงก็เห็นแต่ในคลิปนั่นแหละ และเพิ่นก็บ่ได้บอกบ่ซั้นน่ะ
บ่บ่ได้บอกเลยโดยบ่ได้บอกบ่ฮู้จัก
อา
ความเพิ่นหาหยังบ่
ก็คุยกันอยู่ดีๆนี่
คุยกันดีๆลมกันดีๆมื้อ เมื่อสิอาจสิเป็นการลมกันดนเติบลมลมกันแหละมีมีเพิ่นต่อค่าสร้าง
เอ้า อืม
ค่าสร้างแล้ว อ้ายอ้ายอ้ายแล้วว่าเฮือนหลังบางใหญ่บ่ได้บ่ลุดๆบ่ได้เพราะว่าราคา แปดหมื่นน่ะนะ
อื
ลุดบ่ได้ไปต่อค่าสร้างลงประมาณ
ม
หก หกหมื่น
ป๊อ
เออเฮ็ดบ่ได้ว่ะ เฮ็ดเฮ็ดหกหมื่นแล้วเฮ็ดบ่ได้นะอ้ายก็ยอมรับว่าเฮ็ดบ่ได้บ่พอกรรมกรก่อมัน
แม่นบ่บ่ติแหล้ว
โดยบ่พอกรรมกร
จ่ายค่าลูกน้องลูกน้องเนาะ
ก็มีมีมีแต่เท่านั้นแล้วก็ขับมาก็ อ้ายเลยเป็นเลยเป็นเลยก็ไปโรงหมอ
เออ
เพิ่นเอาสร้างใหม่เขาเฮ็ดเลย
อ้ายเป็นความดันว่าหั้นเนาะ
โดยโดย
อ่าบ่เตียงกำลังสิลงไปเยี่ยมพี่น้องเอ้ยพอลงไปเยี่ยมบ่เห็นบัดนี้ว่าว่าข้ามไปมุกแหละมันมันเป็นหนักบ่คือว่าข้ามไปมุก
โดย บ่บ่ได้ไปตะกี้ว่าน้องหลาว่าจะเอาไปแต่อันถามท่านหมอหมอหมอเพิ่นว่า บ่บ่ไปก็ได้เพิ่นเลยเอาสั่งยามาแต่หมก
อ๋อ
เพิ่นก็ขามมีผู้ไปเอายาแต่หมกมาใส่
เซา
โดยเพราะว่า
อ๋อ
อ้ายก็เรื่องท่านหมอใหญ่อยู่หั่นเด้
เบิดหลายเติบเด้อบัดนี้เนาะ
โดยหมดหมดหลายเติบเพราะว่าเฮาไปซื้อยาข้างนอกเด้
อือๆๆเพราะว่าใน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 บ้านเรานี่คือว่า อ่าอ่ายามันก็พี่น้องเอ้ยบ่บ่ท่วงบ่ทันบาง
โดย
บางเทื่อมันเพิ่นก็ต้องไปซื้อเอาอยู่ทางฝั่งไทย อ้ายเนาะตอนนี้โอเคแล้วบ่ตอนนี้
โดยสมบูรณ์เลยแหละ
อื ม
ตายังบ่กล้ากินเบ็ดกินเบ็ดไขมันหลายๆประเภทเป็ดเบ็ดซี้นงัวยังยังบ่กล้ากินอยู่เพราะว่ายังหนักเป็นนักขัวยังน้อยหนึ่งอยู่ตอนนี้
แม่ กินปลากินผักกินหยังไปเนาะ
โดย โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเรื่องความดันนี่ก็อันตราย เป็นมานี่มันวูบบ่เดียวบ่
โดยวูบเลยมันปิ้น
เออ
มันเป็นปิ้นเลย
อาๆๆๆเฮือนปิ่นเลย
ปิ้นปิ้นแล้วก็ เดือนปิ้นปิ้นเลยนะ
เออ
ขึ้นรถก็รถปิ้นก็ดังนั่งอยู่ใช้ปิ้นก่อน
อา
ขึ้นเพ
อาๆๆ พี่น้องเอ้ยโอ้ เอาจ้ะ อ่าทางบ่เตียงก็บ่มีแล้วพี่น้องเอ้ยทางเรือนน้องดาวแต่ ลงพู้นแหละ ซื้อไม้ซื้อตอก ซื้อนั่งหงนั่งฮ้านทางแม่เพิ่นฝากมาเนาะเอามาแล้วบ่ไผแก้มาให้
มาแล้วมาเลยมันมันบ่มีเฮ็ดเลยแก่เมื่อว่าอยู่เรือน
อืม อาๆๆโอเคพี่น้องเอ้ยมีแต่ อันเราสิจ่ายตัวนี้ยังเหลือพี่น้องเงินแม่เพิ่นยังเหลือตัวอันน่ะ
ได้ เสาดัง
เสาดั้ง
เลย
อ่าทางอ้ายแก้วเพิ่นไปไปไปสั่งอยู่ไสมา
ซื้อเขาไปซื้อเอาในบ้านเนี่ย
เอ่อ
กับบ่
อ่าเท่าไรนะ
บ่หลายดอกสี่สี่แสนห้า
สี่แสนห้า
เลย
โอเคโอเคพี่น้องเอ้ยบ่เตียงสิ เอาเงินอ่าที่เหลือหั้นแหละเงินของของแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่า อ่ามันก็เหลืออยู่ประมาณหกแสนปลายๆนี่บ่ประมาณนี้แหละ อ่าตัวตัวสำหรับอันที่ไว้ไว้ซื้อดั้งพี่น้องเนาะ อ่ามีแต่อันตัวนี้เราเราสิให้เจ้าพันหนึ่งเลยเด้อ
โดย
พันหนึ่งแล้วก็เหลือหั้นก็มันอ่าไว้ซื้อน้ำมึกน้ำมันหั้นแหละซื้อแนวกินแนวอยากซื้อลูกน้องกินนั่นแหละ
โดยโดย โดย
อ่ากับตัวนี้พี่น้องเอ้ยอ่าเหลือหนึ่ง อ่าหนึ่งพัน หนึ่งพันกับยี่สิบบาทประมาณราวๆนี่แหละพี่น้องเงินที่แม่เพิ่นฝากมารอบก่อนตั้งแต่ซื้อไม้ซื้อตอกแต่ซื้ออันตัวนั่งฮ้านให้แก้วเพิ่นนั่นแหละ
โดย
อ่าบ่เตียงก็เก็บไว้จ่ายค่าดั้งนี่พี่น้องเอ้ย เหลือเหลืออ่าหนึ่งพันกับยี่สิบบาทตัวนี้ก็ประม าณหกแสนปลาย อ่าเกือบๆเจ็ดแสนก็สิมอบไว้ให้น้องดาวเด้อ อ่านี่ก็มีแต่ว่ามันขาดตกบกพร่องหยังก็เจ้าก็มีแต่ซื้อ
โดย
แล้วก็อ่าให้ไอ้แก้วหั้นแหละ
โดยโดย
บอกกันเด้อว่าอันนั้นไว้ซื้อข้าวเฮืองข้าวเฮือนข้าวซาน เจ้าหั้นแหละทางทางอ้ายก็เบิดแล้วบัดนี้ถ้ามีผู้ใหญ่มาเพิ่มเติมอีกก็จั่ง สิมามอบให้ใหม่เด้อ
โดย
แต่คราวหลายเดือนนี่แหละพี่น้องจั่งได้สร้างไม้มาให้เลาแต่ก่อนพู้นแหละก็ได้เก็บไว้ อ่าเอาฝากให้น้องขอบบุญขอบคุณแม่เพิ่นแหน่เด้อนบมือเว้าซะนี่เด้อ
ก็ขอบบุญขอบคุณเด้อทางแม่ที่ฝากเงินมาที่ซื้อไม้เฮ็ดเรือนให้น้องก็ขอให้แม่น่ะอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่มาให้ลูกอยู่นี่ก็ขอคืนให้แม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อถ้าแม่ทำธุรกิจก็ขอให้ราบรื่นไปข้างหน้าเด้อจ้า
โอ้ยสา ธุ โดยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะขอบใจไอ้แก้วหลายๆ
โดยโดย
เบิ่งแยง
ขอบใจ
พี่น้องเอ้ยเป็นช่างช่างประจำ
ใจทางเตียง
อ่าบ่เตียงอ่าตลอดมาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยยังอยู่แถวใกล้นี่ยังบ่มีเคสเนาะพี่น้องเอ้ยที่ถ้ามีเคสเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานก็สิให้ไอ้แก้วเฮ็ดคือเก่าหั้นแหละทางบ่เตียงพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าแต่ว่าตอนนี้ยังบ่มีทางบ่เตียงก็ได้มีแต่งานมอบมอบมอบแล้วไปได้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแล้วก็ส่วนหลายแถวใกล้ๆนี่ยังบ่มีทีมงานก็ยังบ่สู้มีกันพี่น้องเอ้ย อ่ามีแต่ผู้รับเนื้อ บ่บ่จันก็สองสามลังนี่แหละอ่าเชฟโพน
เออ
<laughs> ไปที่บ่เชฟโพน <laughs> เพิ่งไกลบ่ไหวเนาะ
มันไกลโพด บ่ไหว
เออเออเออไปชนะจันว่าไอ้อยากพักกินข้าวกินน้ำตอนเที่ยงเด้ออ่าพี่น้องเอ้ยก็พอดีมาตอนเที่ยงก็บ่ายแล้วแหละพี่น้องเอ้ยไอ้ไอ้แก้วเพิ่นกำลังพักผ่อน
โดยโดยโดย โดย โดย
พี่น้องเอ้ยบ่เตียงสิเดินทางไปอัสสะพรต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย อาจังใดก็เดินทางก่อนเด้อขอบใจหลายๆ
โดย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 ขอบใจขอบใจหลายๆเด้อ
โดยไอ้ไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าไปเดินทางบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้ให้ไอ้เพิ่นพักผ่อนเนาะ พอดีงามอ่ากษัตริย์รัฐพอดีพี่น้องเอ้ยเฮือนน้องดาวเนาะพอดีอยู่ ต่อไปก็สิ เป็นเฮือนน้องถ้วยน้องหลาแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
อ่า
เพราะว่าสิตั้งเกียมเกียมสิพร้อมจะตั้งอยู่
แน่พี่น้องเอ้ยโอ้เอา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 
เดือนหลัง ไปตั้งมือวันอาทิตย์
อาทิตย์สิฮอดนี้
อาทิตย์หน้าอาทิตย์สิมานี่แหละ
อืมจัดไปจัดไปพี่น้องเอ้ย อ่าสู้ๆเนาะพี่น้องเอ้ยสร้างแก้วแล้วก็สู่ชนปั๊ดโต ตั้งแต่บ่าวลำเพิ่นท่านได้ตายน้อยแก้วเนาะ
โดยโดยโดย
อ่าพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ พุงน้อยใหญ่กว่านี้อีก <laughs> นี่ยุบพุงยุบ เป็นงานหนักโพดพี่น้องเอ้ยไปตะลอนทุกที่แสดงเนาะ
โดย
อ่าไปไปพี่น้องเอ้ยก็ให้ เจริญในการในงานไอ้แก้วเนาะขอให้ได้
โดยโดยโดย อ่าขอบขอบใจหลายๆ
รถใหญ่ไปไว้
โดย
พี่น้องเอ้ยอ่าพอได้แก้เครื่องความฝันเราได้ได้รถกระบะพี่น้องเอ้ยพอได้แก้รถฮุนไดก็เอาดอกเนาะ
พอได้แก้เครื่องเนาะ อันนี้มีแต่ตัวนี้แก้
อ่ามีแต่กระบะคอยาวนี่
เออว่าก็ยาวก็เก่าละ
อ่าโดย
แอร์ตลอด
กระบะคอยาวยี่ห้อเล็กแกงพี่น้อง <laughs> เอาบ่เตียงก็ขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนที่เข้ามาติดตาม และรับชมคลิปจนจบและก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องและก็ขอขอบคุณขอบคุณทาง อ่าแม่อ่าใหญ่ใจดีหรือว่าแม่ฮักก็ได้เพิ่นฝากมาตั้งแต่เฮิงนั่นแหละพี่น้องเอ้ยที่ไว้ซอยน้องดาวเนาะก็อ่าขอให้แม่จงอยู่ดีมีแฮงขอบคุณขอบคุณบุญคำนำสู่บุญคำนำส่งแม่ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยเถิดสาธุสำหรับมื้อนี้ บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยพร้อมกับบรรยากาศลมๆไปกับเพื่อนน้องดาวงามๆพี่น้องเอ้ย ไป กลับก่อนไปต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะโดยโดยโดย